มือลง ครับลำดับขั้นตอนต่อไปนะครับ จะเป็นการกล่าวคำปฏิญาณนะครับสำหรับคำปฏิญาณนะครับ เราอนุญาต เริ่มเลยนะครับ จิตอาสา กล่าวคำปฏิญาณ เราใจ เราทำความดีด้วยหัวใจ เราทำความดีด้วยหัวใจ เฮ้เอาค้างไว้ครับเอามือค้างไว้ช่างภาพถ่ายเลยครับ นิ้วชี้นะครับ นิ้วชี้นิ้วก้อย ครับประมาณ อาจจะมีขาปลานะครับหรือว่าท่านใดไม่สะดวกที่แต่ว่า มีกุศลนะครับตรงนี้ มีหลายอย่าง นะครับก็
แม้เราเกิดแตกต่างเผ่าพงผิวพรรณ ใจตรงกันผูกพันด้วยสามัคคี รวมกายใจเมตตาช่วยเหลือน้องพี่ ความปราณีล้วนมีไม่เคยจืดจาง เพราะเราเกิดมาก่อความดีทุกคน คอยเตือนตนฝึกใจไม่เดินหลงทางบรรเทาภัยไกลๆอดทนทุกอย่าง เดินตามทางของคนสู้จนสุดแรง ทำความดีกันด้วยหัวใจ เราคนไทยรวมใจทุกแห่ง รวมพลังกันอย่างเข้มแข็ง ทุกคนแกร่งจิตอาสาพระราชทาน เสียสละ ประโยชน์ส่วนตนทุกคน ดังบรรพชนสร้างไทยให้เราสำราญ คือแรงใจก้าวเดินต่อไปแสนนานเอาแรงงานทดแทนบุญคุณแผ่นดิน ทำความดีกันด้วยหัวใจ เราคนไทยรวมใจทุกแห่ง รวมพลังกันอย่างเข้มแข็ง ทุกคนแกร่งจิตอาสาพระราชทาน ทำความดีกันด้วยหัวใจ เราคนไทยรวมใจทุกแห่ง รวมพลังกันอย่างเข้มแข็ง ทุกคนแกร่งจิตอาสาพระราชทาน ทุกคนแกร่งจิตอาสาพระราชทาน
พร้อมเสียสละจิตอาสาเราภาคภูมิใจ พร้อมที่จะให้โดยมีหวังสิ่งใดตอบแทน
ทำด้วยสองมือและจิตใจยิ่งใหญ่สุดแสน น้ำใจไม่เคยขาดแคลน เราจิตอาสา
มุ่งมั่นทำด้วยจิตที่คิดจะให้
โดยแรงกายบวกแรงใจและจิตศรัทธา
เหงื่อที่รินเหงื่อที่ไหลคุ้มกับสิ่งที่ได้กลับมา
เป็นพลังนำพาสู่ความสุขใจ
มุ่งมั่นทำด้วยจิตที่คิดทำดี ปรารถนาให้โลกนี้น่าอยู่สดใส ช่วยกันทำเพื่อส่วนรวมเท่าที่มีเท่าที่ทำไว้ นำสายทานนำใจไหลไปทั่วแดน